เฮ้ โอ้ หมาป่าคลั่ง แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ไม่อยากรู้เว้ย ใส่หัวไปซะ แกกล้าสั่งฉันงั้นเหรอ นี่เด็กเวรนี่ สงสัยเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ ขยับแขนไม่ได้ คนหยิ่งยโสแบบแก ฉันฆ่ามาหลายคนแล้ว <coughs> มันหายไปไหน เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าเด็กนี่ถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ เมื่อแกกล้าต่อยฉัน แกก็ต้องตาย เฮ้ย ฮะ <coughs> รู้หรือยังว่าฉันเป็นใคร นี่ไปลงนรกซะ <laughs> ปากดีใช้ได้ดิ นี่ ฮะ <laughs> โทษทีพอดีรับได้นะ เป็นไปไม่ได้ เอาไง ยังจะอยากสู้ต่ออีกไหม ยอมแพ้แล้วครับ แกเป็นคนวางยาพิษเธอสินะ เอายาถอนพิษออกมาซะ ข้างในฟันของฉันมียาถอนพิษอยู่ เอาไปได้เลย มันรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนวางยาพิษเธอ หมอนี่มาทำอะไรที่นี่กัน พระพี่ใหญ่ พระพี่ใหญ่ทำไมพี่ถึงมาที่นี่ล่ะ ฮะ หมาป่าคลั่ง เกิดอะไรขึ้นกับนาย คือว่ามีคนมากระทืบผมครับ และมันยังบอกว่าพี่ใหญ่อ่อนแอสู้มันไม่ได้ พี่ใหญ่ต้องจัดการมันนะครับ ฮะ คุณเย่ ผมขอแสดงความเคารพคุณเย่ แขนของนายเป็นยังไงบ้าง ผมขอบคุณในความเมตตาของคุณไม่อย่างนั้นแขนผมคงต้องพิการอย่างแน่นอน ชิบหายแล้วกู คุณเย่ ผมมาที่นี่เพื่อพบคุณโดยเฉพาะ <laughs> เรื่องสุขภาพของตาแก่สินะ ใช่ครับ อาการของนายท่านกำลังแย่ลงเรื่อยๆ อาการของนายท่านคือ เขามีจุดด่างดำมากมายปรากฏบนร่างกาย ร่างกายของเขากำลังเสื่อมถอยลง ไม่สามารถยืนได้ นอกจากนี้กล้ามเนื้อของเขายังมีการกระตุก และเขาก็กรีดร้องอย่างทุกข์ทรมานในเวลากลางคืน ฉันพูดถูกไหม อาการหลังจากถูกยุงปีศาจกัด ถูกต้องทุกอย่างเลย คุณเย่คุณสามารถรักษาอาการของนายท่านของตระกูลไปได้ไหมครับ ที่จริงความตายของเขาถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่เห็นแก่หลานสาวของเขาที่พยายามมาช่วยฉัน ฉันจะรักษาเขาให้ ตอนนี้กลับไปก่อน ฉันขอเวลาเตรียมตัวอีก3 วันแล้วค่อยมาหาฉันใหม่ ขอบคุณครับ คุณเย่ เจ้าหมาป่า แกจงติดตามและทำตามคำสั่งของคุณเย่ซะ ถ้าเขาต้องการให้แกมีชีวิต แกก็ต้องมีชีวิต แต่ถ้าเขาอยากให้แกตาย แกก็ต้องตาย พี่ใหญ่ยังต้องขอร้องให้เขาช่วย เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้การ เราต้องขอโทษเขา เราจะทำให้เขาโกรธเคืองไม่ได้ หมาป่าคลั่งผู้นี้ จะขอคุกเข่าทำความเคารพต่อคุณเย่ นายไม่ควรคุกเข่าต่อหน้าฉัน แต่เป็นเขาต่างหาก โอ้ ผมขอแสดงความเคารพเจ้านาย นี่นายจะทำอะไร อย่ามาแตะต้องฉันนะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณคือเจ้านายของผม หมาป่าคลั่งจำข้าไม่ได้ ทั้งที่เจ้าก็เคยเป็นคนของข้าแต่กลับจำข้าไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกัน ข้าต้องสืบเรื่องนี้ดูสักหน่อยแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือยุงปีศาจ ข้าควรเริ่มจากตรงไหนดี ลิ้นหลานเหรอ ไม่คิดเลยว่าคนแบบเธอจะมาเที่ยวในที่แบบนี้ นี่น้องสาวคนสวย คือมาเล่นบนรถกับพวกพี่ไหมจ๊ะ ฮะ พวกนายเป็นใครกัน ปล่อยฉันนะ ช่วยด้วย ออกรถ ลักพาตัวเลย ตามไปดูหน่อยดีกว่า เป็นบ้านของไอ้ลูกชายนอกสมรสไร้ค่านั่นเหรอ น่าสงสารชิบเป๋ง ไอ้เด็กเหลือขอของตระกูลเย่อาศัยอยู่ในคอกหมาเนี่ยนะ ไอ้ลูกชายนอกสมรสไร้ค่านั่น จะไม่สามารถอยู่ได้หลังจากคืนนี้ เพราะมันจะต้องไปอยู่ในคุกตลอดชีวิตเท่านั้น น้องสามพังประตูซะ <laughs> เธอเหมาะสมกับตำแหน่งประธานที่สวยที่สุดอย่างแน่นอน ใบหน้าและรูปร่างของเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันจะเคยเห็นมา เฮ้ย เรียงกันทีละคน แต่ข้าคนนี้จะเป็นคนแรก <laughs> พวกแกไม่จำเป็นต้องรอทีละคนหรอก ยังไงซะพวกแกก็ต้องตายพร้อมกัน อ้าว เอ๋ไรค่า แกได้เอง ฉันไม่คิดว่าแกจะกลับมาแล้ว แต่ก็ดี เกมนี้มันจะได้น่าสนใจยิ่งขึ้น <laughs> อีกไม่นาน เดี๋ยวแกจะได้ดูหนังสดฟรี แถมแกยังไม่ได้เป็นแค่ผู้ชม แต่แกยังต้องเป็นแพะอีกด้วย เหรอ แผนของแกน่าสนใจดีนี่ น้องสาม จัดการให้มันพิการเลย โอ้ยฉันจะสั่งสอนแก ให้รู้สึกเหมือนได้ตายทั้งเป็นเลย โห พี่ใหญ่ น่ะนี่มันอะไรกัน <laughs> น้องสาม บอกฉันมา ใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ยกโทษให้ผมด้วยผมทำอย่างนั้นเพราะคำขอของใครบางคนเป็นความผิดของผมเองผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เขาชื่อเย่ฮู พวกแกหมดประโยชน์แล้ว ที่อยู่กันนี้แผ่พลังออกมา มันคืออะไรกัน ศิลาเวทมนต์แห่งการรวบรวมพลังงานสวรรค์ ด้วยศิลาเวทมนต์แห่งการรวบรวมพลังงานสวรรค์นี้ จะสามารถสร้างพื้นที่เวทมนต์เพื่อดูดซับพลังจากจักรวาล จากนั้นฉันยังสามารถพัฒนามหาเวทมันสังหารของฉันให้เร็วขึ้นเป็น2 เท่า หาที่ทดลองดีกว่า ที่นี่แหละ สิ่งนี้สามารถดูดซับพลังชีวิตของสวรรค์และโลกและนำมาซึ่งตัวมันเอง และการใช้ต้นไม้ที่อยู่มานาน สามารถกระตุ้นการใช้งานของมันมากยิ่งขึ้นไปอีก สร้างพื้นที่เวทมนต์ ด้วยพื้นที่เวทมนต์นี้ดอกไม้และต้นหญ้าทั้งหมดในสนามหน้าบ้านจะเติบโตอย่างบ้าคลั่ง หวังว่าจะมีจิตวิญญาณของต้นหญ้ามาในอนาคต ไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มานานแล้ว ฉันลืมเธอไปซะสนิทเลย พลังชีวิตที่นี่แข็งแกร่งมากเธอทนไม่ไหวหรอก ทำไม ทำไมนายถึงทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวตลอดเลย บอกฉันมา ฮะ พูดอะไรของเธอน่ะ เดี๋ยว ฉันไม่ยอมให้นายทิ้งฉันอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ กำลังจะข่มขืนฉัน จะต้องหยุดเธอจะปล่อยให้เธอทำแบบนั้นไม่ได้ ยุ่งยากชะมัด ต้องดึงพลังออกจากร่างเธอ ผมไม่พากหรอกนะ ออกมาแค่ส่วนเดียวภายในร่างของเธอยังคงเหลืออยู่มาก ทำยังไงดี ไม่มีทางอื่นแล้วสินะ เจ็บจัง ฮะ ที่นี่ที่ไหน นะ ทำไมถึงเป็นนายอีกแล้วล่ะ ก็ฉันเองนี่แหละแต่ครั้งนี้ฉันมาช่วยเธอนะ หยุดใส่ร้ายกันได้แล้ว ช่วยฉันเหรอ ฉันขอยืมเสื้อหน่อยได้ไหมพอฉันแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะออกไปทันที และทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยล่ะ เจอหน้าเธอทีไรฉันต้องซวยตลอดเลยพูดแบบนี้หมายความว่าไง นี่นายจะไปไหนนะ ก็ไปหาเสื้อผ้าให้เธอไง ให้ดีๆไม่ได้หรือไงยะ รีบแต่งตัวเถอะ หันไป ที่นี่คือที่ไหนห่างจากตัวเมืองมากไหม ที่นี่อยู่แถวชานเมืองและเป็นบ้านของฉันเอง นี่นาย ช่วยไปส่งฉันหน่อยได้ไหม ขาร้าย รถมันพังและอีกอย่าง ฉันขับรถไม่เป็น ถ้านายขับรถไม่เป็นแล้วรถคันนี้มาอยู่นี่ได้ยังไง ไม่ต้องสนใจเรื่องยุ่มยิ้มหรอก ฉันเองก็อยากเข้าเมืองเหมือนกัน ฝากเธอขับรถด้วยล่ะ สรุปแล้วใครไปส่งใครเนี่ย เอาแบบนั้นก็ได้ ขึ้นมาสิ ตาบ้า ฉันขับรถเร็วมากแต่ไอ้บ้านี่ไม่ตกใจกลัวอะไรเลยแม้แต่น้อย นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย คนขับรถไม่เป็นแบบนายก็นั่งให้นิ่งๆหน่อยสิยะ เกือบชนไปแล้วไหมล่ะ ไอ้หมอนั่นมันทำบ้าอะไรเนี่ย ไม่ต้องกังวลไปหรอก รออยู่ในรถนะห้ามลงจากรถเด็ดขาด แล้วนายจะไปไหน ก็แค่จะไปคุยกับมันนิดหน่อย นี่ในที่สุดฉันก็เจอแกเย่เฟิง ขอบคุณแกมากที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ วันนี้ฉันจะฆ่าแก แต่ก่อนที่แกจะตายฉันจะทรมานจนแกต้องร้องขอชีวิต พี่ชายไม่คิดเลยว่าพี่จะออกจากโรงพยาบาลได้เร็วขนาดนี้ เพิ่งออกมาแท้ๆแต่น่าสงสารที่จะต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลอีก เกิดอะไรขึ้นกับมัน ทำไมถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ <laughs> โทษทีพอดีฉันยังไม่ค่อยชินกับพลังที่เพิ่งได้มา ทำให้พลาดเป้าไปหน่อย เฮ้ย หลบเก่งดีนี่ แกบีบให้ฉันต้องใช้สิ่งนี้เองนะ ตายซะเถอะ ฮะ หน้ากากอสูร ทำไมมันถึงมีของแบบนั้น เย่หูแกกำลังเล่นกับไฟอยู่นะ แกรู้หรือเปล่าว่าหน้ากากนั่นมันคืออะไร จะไม่อยากรู้แต่แค่อยากฆ่าแก ส่วนเรื่องอื่นฉันไม่สน ฉันจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย บอกมาซะ ว่าแกไปได้หน้ากากอันนี้มาจากไหน แล้วฉันจะไว้ชีวิตแก ด้วยพลังของหน้ากากอสูรจะทำให้คนที่ใส่มันอยู่มีพลังเป็น2 เท่าของทหารอชูรา เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ตายซะ แย่แล้ว ต้องเว้นระยะห่าง นี่คิดว่าแกจะหนีได้เหรอ คนแบบแกไม่มีสิทธิ์มาใช้สกุลเย่หรอก ยอดเยี่ยมสมบัติชิ้นนี้สุดยอดร่างกายเราเต็มไปด้วยพลัง ดูเหมือนว่าแกจะไม่รู้จริงๆสินะว่าแกกำลังใส่อะไรอยู่ ฮะ ทหารอชูราเป็นอสูรระดับที่สุด หน้ากากของอชูรามันคือสิ่งที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้พวกมันหนีไป พวกมันจึงต้องสวมหน้ากากก่อนการต่อสู้และสิ่งที่จะได้มาก็คือการเพิ่มพลังในการต่อสู้ จะต้องสู้จนตัวตายเพื่อถอดหน้ากากออก แกยังมีชีวิตอยู่เหรอเยี่ยม ทีนี้ฉันก็สามารถทรมานแกต่อได้ เฮ้เร็ว หวังว่าหน้ากากของแกจะยังไม่แตกไปซะก่อนนะ อีไอ้ขยะไร้ค่า ตายซะ คราวนี้แหละแกได้ตายจริงๆแน่ ใครกันแน่ที่จะต้องตาย ได้ยังไงกัน แกทำอะไรลงไป ไอ้ขยะไร้ค่า ในเมื่อฉันต้องตายฉันก็จะลากแกไปตายพร้อมกัน แต่แกจะต้องตายแบบทุกข์ทรมานเท่านั้น อย่าคิดว่าจะเอาชนะฉันได้อีกงั้นเหรอ จุดจบของแกมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว หน้ากากอสูรอาชูรา กัดกินแกจนถึงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรช่วยแกได้หรอก ขอบคุณข้าซะเถอะข้าจะฆ่าแก โดยที่ไม่ต้องมาทนทรมาน แกไปเอาหน้ากากนี้มาจากไหนกัน ถามจากวิญญาณของแกเอาก็ได้ สกัดวิญญาณ นายน้อยตระกูลกง ทุกอย่างสงบแล้ว มันจบแล้วเหรอ?